เอาเข้ากลางบ่ไปแล้วพื้นใส่ข้างสองข้างบ่แม่นบ่
อืม
ดังยาว
เผาข้าวหลามสิได้กินบ่บัดนี้
ว่าดังคางเดียวบ่ที่ไหน
เฮ็ดจังไหนเนี่ย คือต่ำแท้
มันคือต่ำแท้
ดังก็ห้องขึ้นตัว
โอ้ยเอาบังข้าวหลามมาตั้งใส่บังก่อนนี้มันสิตั้งอยู่ใส่ดินี่
เอาบ่ ขลามบ่มาสูงบ่
ข้าวหลามมันค่าอันอิหยังนี่
ดังก็ทางนี้ขึ้นอีก
มันสูงบ่เสือมันบิดเจ้าตั้งบังข้าวหลามมึงดู
เออถ้าได้สั้นได้คือตะลุนไทยเออ
เออขลามมันต่ำ อ่าขลามต่ำ
เอาลงมึงดูนั่นน่ะเอานี่ข้างนี่
เอาลงเท่านั้นล่ะตะลุนเออล่ะ
เออ ข้างมึงดูบัดนี้
ใหม่ใหม่คนสูงนี่เฮ็ดจังซี่
เออก็แม่นดูกันสัมภาษณ์ซื่อ
มากไฟออกอีก
เอาบ่
ๆทดสอบซื่อๆแหม
เอาไปข้างเดียวเออเออ
เออ เออตะลุนก็ดังดังขอบทั้งคนอีก
ดังสองข้าง แม่นบ่ตา
อืมแต่ว่าข่อยไม่เจ้าท่านแล้วข่อย
ดังข้างเดียว
ข้างเดียวบ่
ดังข้างเดียวหั่นละ
ก็ได้ข้างเดียวนะ
ดังสิก็ได้
เออมันวน
เปียงทั้งไหน
เอาไปข้างพุ่นอันปืนน่ะ
ฮะ
เออเออเอาไปทางตะลุนก็ได้
เอาพื้นไปข้างนั่นเออ
ฟื้นออกไปฟังพุ่นบ่
เออ
เออดังข้างเดียว
ไปฟังพุ่นออกไปฟังพุ่น
เขาก็จ้างอันนั่นใจ
เอาขึ้นจากนี้ให้หยัง
กินน้ำกินตั้งหลายคน
<laughs> สิได้เป็นข้าวหลามบ่น้อ
เป็น
ตัวนี้สองคนเดียวใส่เลยวันนี้
นี่ดิตั้งแบบนี้ดังไฟทั้งที่แบบ
เออดังทางนี่
เพราะว่าลมมันสิพัด อันนั้นเป็นทั้งที่พอดีละ
ทั้งนี้ก็ถ่ายวิดีโอเฉย นี่วะ เอาบางใหญ่ใส่ก่อนบ่มันบ่ได้กินหลาย
บางมันหนาๆใส่หม่องกลางๆ
น้องน้อยๆใส่กรอบ
ทั้งนี้ดิ
ผมใส่ลุก
นี่เด้แม่บางบางใหญ่มันยังเหลืออยู่เด้
ยายมาใส่มันเต็มเลย
บางใหญ่ไปก่อน
เขาก็จังดังไฟไปคุณจังสิก็ได้อีก
เออ
เออ
ทางเรื่อยๆดังไฟใส่แห้งบดสุกเอาน้ำใส่กวากก็แล้ว
โอ้เต็มแล้วล่ะ
บ่
บ่
ใส่น้ำในรู้ใส่น้ำเต็มอยู่แต่ว่าเฮาก็มาหยอดเอาอีกก็ได้
บ่กันใส่เต็มก็สุก
เป็นตะไมแต่ตรงกลาง
มัน
แซ่บ
แห้ง
คนออกไปอีก
ผู้ใดว่าบ่แซ่บบ่ต้องกิน
ไฟแห้งอยู่
คนออกไปอีก
ไม่ก้อนซุปแห่แล้วมื้อนี้ตาย
คือออกไปอีกไหมมันไม่ยังอ่ะ
ลมมันมาทางนี้เออ
ลงไป
เออนั่นละพ่อสิตัว
ลมมันมาทางนี้
นี่ใหม่ก้อนสุกห้ามไปกิน ผู้เฮ็ดทั้งเฮ็ดฝีมือว่าซั่นกะทิสองป่อง
เออ
น้ำตาลนี่เป็น นั่นหวานมัน
แห้งสิมันคักแล้ว
ใส่ใส่เกียร์น้ำบ่ล่ะ
ใจหวานมันเกลือหน่อยนึง
อืม หวานมันเค็ม
นี่เขาดังล่ามนี่ออกมาอีกนี่น่ะ ดังว่านี่เออ
ทั้งผีทั้งผีตาทั้งผีโอ้ยยายตา
คนเขา
เกินม่วนซั่ว มันใหม่แล้วเขาก็เคลียร์มันขับไปตีนมันตัวทานน่ะ
เออเขาก็
ไปย่าง
เอาเด้อตาเด้อจงไว้ให้
ค่อยเคลียร์ต้องหา ไม้ยาวๆสั่นกันเลย
โอ้ยจงเปลือกไว้ให้
เอาหน่อยเอา
เออเอาทอดน้ำเจ้าหั่น
สิเนาะ
เออ หันหลังมาไว้ช่วงนั้นล่ะ ข้างนั้นกระดังไปอีกรถเป็ด
อืมครับมันบ่ได้ลุกมาก
เออ เดี๋ยวหันใหม่ขาดเกินคนยายเด็ด
อืมแม่น แม่มันเดี๋ยวเป็นเตือนหน่อย
ตัว
เฮ็ดเบิดครัวสองครัว
อืม
สามครัว
เคลียร์ไปเจอไปเคลียร์
เดี๋ยวเอามาใส่ทั้งน้ำ
เออมัน
ละ
น้ำตาล
เป็นทานแล้วเอาทานมาย่าง
ตัวใดมันสุกแล้วเขาก็เคลียร์เข้าไป
เออเอาทานไปใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใกล้ๆ
ตีนมัน
มันลุกทั้งนี้ก่อนนี่ลูกต้องเอ้
เออ
เออโอ้ยหามเลย
ยล้นนะ
แม่ง
อันติดทั้งนั้นลูกค่อยเอามาจุกจุกให้สิตัวพี่ก็ได้อันลูกแก่นั่นลูกแก่นี่ก็โอเคแล้ว บ่มัน
อืม
เผาข้าวหลาม
อ่อน
บ่มีเวียก
หนีโควิด <laughs> หนีโควิดมาเผาข้าวหลาม
มาพักโควิด
ลามาอยู่
ขาย
กินข้าวหลาม
ใกล้ๆให้มาอยู่ใกล้ๆไฟแล้วโควิดจะมัวใกล้มันฮ้อน
อ่า หนีโควิดมาอยู่อีสานเผาข้าวหลาม กิน
เออ